ของดีภูเก็ต หญิง กัญญาสลัดผ้าเที่ยวเกาะไข่ในวัย สี่สิบ ยังหุ่นแซ่บไม่เปลี่ยน แต่หากคุณกำลังอยากหาเกาะสวยๆที่ไม่ต้องเดินทางไกลจากฝั่ง เกาะไข่ถือเป็นรูทท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาก ที่นี่อยู่ในเขตรอยต่อของจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงา แถมเดินทางไม่ไกลจากฝั่งภูเก็ตด้วย ที่นี่มีน้ำทะเลที่ใสสะอาดสวยงาม มีกิจกรรมให้ทำบนเกาะมากมายทั้งเจ็ตสกี เตียงชายหาด ร้านอาหาร และจุดชมวิวจากมุมสูง นักท่องเที่ยวนิยมมาปิกนิกพักผ่อนกันที่เกาะไข่แห่งนี้ ซึ่งล่าสุดทางคุณหญิง กัญญา ไรวินท์ ได้โพสต์ภาพไปเที่ยวที่เกาะไข่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเห็นแล้วบอกเลยว่าน่าตามรอยไปเที่ยวมากๆ เพราะน้ำทะเลสวยและบรรยากาศดีมากๆอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนโฟกัสผิดจุดก็คือหุ่นสุดแซ่บของคุณหญิง ที่สลัดผ้าใส่ชุดบิกินี่โชว์หุ่น จนทำให้หลายคนเข้าไปคอมเมนต์กันว่านี่คือของดีภูเก็ตอย่างแท้จริง ใครที่อยากไปเที่ยวตามรอย เที่ยวเกาะไข่แบบคุณหญิงก็สามารถหาซื้อทัวร์ได้จากทางฝั่งจังหวัดภูเก็ต โดยราคาทัวร์อยู่ที่ราคาหลักร้อยเท่านั้น บอกเลยว่าสวยงามคุ้มค่าและประทับใจได้รูปสวยแน่นอน